เวลางานแบบนี้ต้องเป็นคนแรงตลอดเลย ไม่มีไมค์เหรอ คนมาดูเยอะยัง อยู่ด้านหน้าไหม อยู่ด้านหน้าไหม
พี่เจเดินถอยหลังเหรอ
ก็เดินเฉียงไงก็เดินเฉียง
อ๋อ <laughs> ขอหลัง
เดี๋ยวลองเข้ามาก่อนเนาะ ก็สามสิบคนดูไปเยอะนะครับ จริงๆจริงๆมันก็โซนโซนเดียวกันกับกับการขายของ ตรงนี้เป็นจุดแรกเนาะ
ใช่
ไม่มีการเก็บ นี่อันนี้ชัดเจนเลยอันนี้ว่าว่าเป็นฟุตบาทเนาะ อันนี้ชัดเจนเลยครับว่าเป็นฟุตบาทที่เมื่อบ่ายประสานไปทาง อบตนอกเมือง ครับว่าเป็นคนดูแล มีคนเก็บไหม
คนเก็บหรือคนที่นั่ง
เนี่ยนะ ซึ่งเมื่อวานอ่ะเอ้ยวันนี้เมื่อวานเอ้ยวันนี้ วันนี้ประสานประสานไปหลายกับหน่วยงานราชการเลยครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สำนักงานจังหวัดนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลสัมปทานในบริเวณงานนะครับแล้วก็ อบตนอกเมืองซึ่งเป็น เจ้าของฟุตบาทนะครับผู้ดูแลฟุตบาทแล้วก็ ทางกรมธนารักษ์นะครับที่ดูแลเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับที่สาธารณะที่ของรัฐ ซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านเห็น ไปในโพสต์นะครับก็คือ ก็คือก็ ตอนแรกก้าวไกลสุรินทร์ก็ได้ประสานไปทางสำนักงานจังหวัดก่อนนะครับก็ทางสำนักงานจังหวัดก็แจ้งมาว่าทางสำนักงานจังหวัดเองซึ่งซึ่งเป็นผู้ถือสัมปทานในงานนี้นะครับด้านในรั้วเนี่ยไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีการสัมปทานให้มีการเก็บ เอ่อให้จอดเก็บค่าจอดนะครับแล้วก็มีการประสานไปทาง อบตท่านสว่างรถรถ เฮ้ยอบตนอกเมืองขออภัยครับอบตนอกเมืองแล้วก็มีการแจ้งมาว่าเอ่อฟุตบาทเนี่ยอย่างที่เห็นตรงนี้นะหน้า สำนักงานท่องเที่ยวนะครับ ว่าเป็นเป็นเจ้าของเป็นคนดูแล แต่ไม่ได้ให้สัมปทานให้เก็บรถนะครับ แล้วก็ติดต่อไปทางธนรักษ์นะครับทางธนรักษ์ก็บอกว่าเป็นคนเอ่อเก็บสัมปทานในงานภายในงานในรั้วนะครับแล้วก็มีการ เอ่อให้สัมปทานในการของสำนักงานจังหวัดดูแลนะครับ ซึ่งทางสำนักงานจังหวัดก็อย่างที่แจ้งให้ทราบตั้งแต่แรกแล้วว่า ไม่ได้มีการให้สัมปทานในการเก็บค่าจอดรถบน ที่สาธารณะนะครับ อันนี้เรามาจุดแรกครับจุดหน้า ท่องเที่ยว ซึ่งวันนี้ก็ไม่มากนะครับ ใครอยู่จุดไหนก็แจ้งมาได้นะครับว่าอย่างว่าเอ่อยังไงบ้างครับวันนี้ในการเก็บนะครับ ซึ่งซึ่งถ้าเรามองดูตลอดทั้งสองทางเนี่ยครับมันเป็นมันเป็นพื้นที่ เอ่อของ ที่ที่หลวงนะครับที่เราเรียกว่าที่หลวงที่สาธารณประโยชน์นะครับซึ่งมันจะมีแนวเขตของเสาไฟฟ้าครับ ถ้าเราเห็นเนี่ยนะครับ อันนี้ถือ ถือถือว่าให้ให้เอ่อความรู้ความเข้าใจพี่น้องเรานะครับว่าถ้าเป็น แนวเขตเสาไฟฟ้าเนี่ยคือสุดเขตเนี่ยคือเป็นที่หลวงนะครับเข้ามาด้านในนะครับซึ่งถ้าพี่น้องจอดอยู่ด้านในเนี่ยมันเป็นที่หลวงแน่ๆนะครับต่อให้ว่าต่อให้ว่าจะเป็นหน้าบ้านของ เอ่อเขาเป็นต่อให้เป็นหน้าบ้านอย่างนั้นนะครับก็สุดท้ายมันเป็นที่หลวงซึ่งมันก็ไม่ไม่ควรที่เก็บนะครับ ด้านนี้นะครับ จริงๆเนี่ยครับก็ จริงๆพื้นที่อย่างเงี้ยครับในการเดินเข้างานเนี่ยนะครับถ้ามีการ ไม่จอดบนฟุตบาทเนี่ยจะทำให้ประชาชนเนี่ยสัญจรสะดวกมากนะครับในการเดินเข้างานเข้าประตูไป แบบนี้เราต้องเอ่อประชาชนเนี่ยต้องเดินลงถนนครับซึ่งก็จะเสี่ยง นะครับรถวิ่งไปวิ่งมาถ้าถ้าเราเคลียร์ฟุตบาทได้นะครับไว้ให้ประชาชนได้เดินเข้างานนะครับ เราก็จะมาจอดรถรับส่งได้สะดวกเลยนะครับเดินเข้างานได้สะดวก ครับ อันนี้ด้านนี้เป็นหน่วยงานราชการนะครับซึ่ง นะครับ ข้างในเนี่ย ฝั่งนี้เราเก็บไหมเด็กไม่เก็บไม่เก็บ
วันนี้เหรอครับไม่เก็บปกติเก็บไหมพี่
ผมไม่ไม่เคยจอดฝั่งนี้ครับมีแต่ฝั่งโน้น
ฝั่งนั้นเก็บไหม
ฝั่งโน้นไม่เก็บครับ
ฝั่งนั้นไม่
เก็บเมื่อกี้
ตรงเนี้ยมุมเนี้ย
ใช่มุมเนี้ย
เพิ่งเก็บเหรอคนคนไหนเก็บพี่
วัยรุ่นนะครับที่
มึง
ไอ้ที่
เขาบอกว่าสักกัน
แต่แต่เมื่อกี้เดินออกหมดเลยนะตอนเรามาเนี่ยเดินออก
สี่สิบบาทเหรอครับ
สี่สิบบาทเลยมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ๋อโอเค
ได้ครับแล้วเหรอ
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยครับตรงป้ายเนี่ยตรง
เดินออกหมดเลยนะตอนเราเดินเข้ามานะครับเดินออกหมดเลย
อ๋อเชิญครับเดี๋ยวไปคุยกับทางพ่ออคบลหน่อยไหมว่าปกติเป็นไงบ้างครับให้น้องเชม เชมครับไปเลย ไปคุยกับทางพี่ตำรวจหรืออคบลหน่อยกันละกันว่าปกติเป็นไงบ้าง
เนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่า เดินยากมากครับต้องเดินลงถนนครับ ครับต้องเดินลงถนนเพราะว่าเราเดินฟุตบาทไม่ได้ ตรงนี้เป็นโซนนิ่ง ตรงนี้เป็นเป็นใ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 นพื้นที่โซนนิ่งด้านในนี้จะเป็นพื้นที่โซนนิ่งที่มีการเอ่อ สัมปทานกันไว้นะครับโซนนิ่ง สักครู่นะครับ อากาศร้อนมากครับผมใส่เสื้อนี่มา เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เดินดูแถวนี้แหละไม่รู้จุดนี้ เรียกไอสงบทรงเลยนะ จะไปดูด้านนั้นอยู่ เนี่ยครับก็ พอพวกเรามาไม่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 มีใครมาเดินมาเก็บเลยนะครับเขาจอดรถไฟปกติ ไม่มีใครมาเก็บ เราจะรอดูว่าเราเดินไป ข้างหน้าซ้ายมือ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับ วันนี้วันวันนี้วงไหนมา
สลันสลัน
มีการเก็บให้เขาเดินเดินไปเลยเดิน ตอนนี้นะก็มี นี่รั้วรั้วของ เอ่อ ท่องเที่ยวมั้งกกทหรือเปล่า กกท เรื่องนี้ฟุตบาทได้รับการยืนยันด้วยอบตนอกเบือนแล้วเหมือนกัน
แล้วทางข้างหน้าของเราก็ยังมีโบกแค่รถมาจอดอยู่
ใช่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 ครับเมื่อกี้เมื่อกี้พอพอเราลงมาเขาไม่
ใช่เขาเริ่มตกตกหน้าหลบตาแล้วตอนนี้
เดี๋ยวมันมีจุดไหนนะจุดหนึ่ง ด้านใน ลึกมาก
เขามองเราอยู่
ฝั่ง ฝั่งด้านในฝั่ง ด้านใน มันก็จะคนก็ต้องเดินลงไปนะครับอันเนี้ยหลวงแน่ๆ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มีทีมงานไปถามนะครับก็ไม่มีใครคุยด้วย เนี่ยครับอันนี้ทางเข้า คือถ้ามันมีการบริหารจัดการตรงนี้การต่อแถวไปบนฟุตบาทเนี่ยครับมันจะไม่ต้องให้ เสี่ยงกระจุกตัวอยู่ด้านหน้าตรงนั้นมันทำให้การจัดการมันง่ายขึ้น ครับว่ากลายเป็นการจอดรถบนถนนแล้ว คนต้องเดินลงถนน
พี่ส่งรูปมาในเพจ
มีจุดไหนบ้างครับแจ้งมาเลยครับวันนี้ เดี๋ยวไปถามทุกจุดนะครับ จุดนี้จุดจุดนี้จุดแรกคือเขาไม่คุยไม่ตอบเลย
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้มามากับทีมงานหลายคนครับหลังก็มีการไปพูดคุยแล้วครับไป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 บีบกันหลังกล้อง ครับ แต่ก็ในในจุดนี้ไม่มีการพูดคุยซึ่ง เราจะเห็นได้ว่าก็ยังมีการแตกต่าง ทางกล้องเลยแตกกล้อง นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะ แนวแว่นมา วันนี้ลดลดเหลือยี่สิบนะครับวันนี้ เหลือยี่สิบนะครับ ตรงนี้ครับ มากับมากับทีมงาน มากับทีมงาน ครับก็อย่างว่านะครับก็ไม่มีใครจุดเนี้ยจุดเนี้ยไม่มีใครให้คำตอบเราได้ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นแค่ลูกจ้างหรือเปล่านะครับที่มาเฝ้าแต่เราก็ไม่รู้ว่าตัวจริงในการแบบ ได้พื้นที่มาคือใครนะครับ เราก็ไม่ ว่าคนเก็บเนี่ยอาจอาจจะเป็นแค่แบบลูกจ้างถูกจ้างมาอะไรเงี้ยเขาก็ให้คำตอบอะไรเราไม่ได้ เออเคยมีเคสเคสเอ่อเคสหนึ่งนะครับ ที่ เอ่อแจ้งเรื่องเข้ามานะครับก็ วันนั้นเป็นช่วงบ่ายๆแล้วครับเขาก็มาติดต่อราชการแล้วเขาก็จอด ริมถนนนะครับก็โดนเก็บเก็บเงินไปแล้วเขาก็ไม่ยอมเขาไปแจ้งความครับมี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 เคสที่ไปแจ้งความกันมาแล้วแล้วแล้วก็ คนเก็บอ่ะค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อใช้คำง่ายๆว่ากลางนะครับก็มีการพูดในทำนองว่าแบบ ไปแจ้งเลยลงโซเชียลเลยนายเคลียร์ไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับซึ่ง ถ้าเราไปดูผ่านเอ่อ เพจนะครับได้นะครับซึ่งมีลงไว้อยู่ ซึ่งจนจนวันนี้เราก็ มันเป็นประเด็นที่ใหญ่มากนะครับหลายคนก็พูดคุยในทางพื้นที่ออนไลน์เนี่ยผมคิดว่าก็ยังไม่มีหน่วยงานใดของ จังหวัด นะครับหน่วยงานราชการใดที่ออกมาให้คำตอบของให้คำตอบกับประชาชนได้นะครับ เมื่อวานนี้เพียงเราติดต่อไปนะครับก็ได้รับการยืนยันผ่านทางวาจาเท่านั้นนะครับไม่มีหน่วยงานราชการใดที่จะออกมาชี้แจงแจ้งข่าวนะครับให้ประชาชนหายสงสัยได้เลย นะครับซึ่งปีนี้ก็หลายๆที่เนาะ นะครับ ในในบริเวณที่เป็นที่สาธารณะนะครับมีการเก็บในราคาที่สูงมาก นะครับแล้วในพื้นที่เนี้ยเท่าที่เอ่อ ฟังนะครับเท่าที่อ่านคอมเมนต์ในออนไลน์มาเนี่ยนะครับก็สี่สิบบาทใช่ไหมครับแต่วันนี้ลดเหลือยี่สิบ นะครับแล้วก็เมื่อกี้ตอนเราอยู่บางคันก็ไม่เก็บบางคันก็เก็บ เราเราก็เราไม่ได้มีเจตนามา โจมตีใครนะครับแต่ก็มาเพื่อสอบถามนะครับมาเพื่อถามหาความเป็นจริงนะครับถ้าท่านมี สิ่งที่ยืนยันว่าท่านได้รับการสัมปทานมาเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานทางราชการนะครับเอกสารใบเสร็จอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาชี้แจงให้ประชาชนนะครับชาวสุรินทร์หายสงสัยนะครับหากมันมีการชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันมีการกระทำที่มันชอบด้วยกฎหมายมีการกระทำที่เป็นไปตาม ด้วยกรอบของกฎหมายเนี่ยเราก็ นะครับ เป็นไปตามกฎหมายนะครับไม่มีใคร นะครับ แต่ก็ต้องออกมาชี้แจงให้ประชาชนรับทราบนะครับอย่าเกิดอย่าให้เกิดความคลุมเครือนะครับ นี่ดูบรรยากาศกันก่อนนะครับตอนนี้ตอนนี้ทีมงานก็กำลังคุยกันหลังบ้านหลังไมค์อยู่ เพราะวันนี้ผมลืมหยิบแว่นจากรถมานะครับ วันนี้ทีมงานก็มาประมาณห้าหกคนครับมามาก็มี เอ่อกรรมาธิการก็มานะครับมี
อ่านอ่านคอมเมนต์ก็ได้
อดีตผู้สมัครสสก็มาครับ มีผู้ประสานงานจังหวัดของพรรคก็มานะครับ
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์หน่อย
แต่ก็วันนี้ให้ผมออกกล้องเนาะ ครับครับ ครับสำหรับท่านที่กำลังจะมางานนะครับก็ ขับขี่ปลอดภัยครับวันนี้ วันนี้เอ่อวงสรัน
สลันสลันแรปเปอร์
สรัน นึกว่าสรันวุฒิ ถ้าจริงๆทางจังหวัดมีบริการรถรถรับส่ง
ใช่รถราง
ถ้าเข้างาน
รถรางบริการฟรี
จอดบริเวณศาลากลางหลังเก่านะครับแล้วก็นั่งต่อแถวเข้ามา เนี่ยครับเราจะเห็นได้เลยด้านหลังเนี่ยมัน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 เกิดการยืนออบนถนนนะครับ แต่ถ้ามีการเคลียร์ตรงฟุตบาทตรงนี้ครับให้ต่อแถวมาด้านหลังฟุตบาทยาวตรงนี้ก็จะเกิดความปลอดภัยและเกิดการสะดวกของประชาชนที่มาเดินเนาะ
เช็ค ทะเบียนรถ
วันนี้ในสวนใหม่ไม่มีเก็บค่าจอดใช่ไหมคะคุณเชน
เอาวันนี้ จริงๆสวนใหม่มันมันมีการขอใช้พื้นที่ครับอย่างที่อบจชี้แจงมาแล้วว่ามีมันมีผู้ที่ ขอเข้ามาใช้พื้นที่นะครับแล้วก็ จำจำระยะเวลาไม่ได้นะครับและเวลาไม่ได้แต่ขอ ขอมาขอใช้พื้นที่แล้วก็อบจก็อนุมัติไปแล้วนะครับอบจก็แจ้งว่า เราก็ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันมีความตรงไปตรงมาไหมนะครับก็ตัวนี้อาจจะเป็นในในในส่วนของช่องทางของกฎหมายที่มันสามารถทำได้คือการ ขออนุญาตใช้สถานที่นะครับแล้วส่วนขอไปแล้วเนี่ยจะจัดการยังไงเนี่ยก็ถือว่าขอไปแล้วนะครับส่วนอบจก็ไม่ได้เข้ามา ออแกไนซ์ด้านในนะครับ เขาเลยเขาเลยเขาเขาแจ้งเรามาแบบนี้นะครับ
เดินไปดูแถวประตูสี่หน่อยครับ
ซึ่งก็แปลกมาก ประตูสี่ประตูสี่นี่ทางสนามช้างเนี่ย
ใช่คอมสองคอมเมนต์และอีกคอมเมนต์เมื่อกี้ก็บอกว่าเดินไปถึงสนามแสดงช้างหน่อย
โอเคเพราะว่าจุดนั้นก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่
ใช่แต่ว่าย่านนั้นคือเก็บเยอะไปหมดไงตรงนั้น
ไปเลย ไปเลยไหม
ไป
เดิน ไหวไหมครับ
ผมไว้
ไหวปะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดินไปประตูแล้วนะ
ข้อมูลมาจากอบจค่ะ
เก็บหมดรอบพื้นที่สาธารณะรอบงาน
อะไรอ่ะ ข้างหน้าไหน ทางนี้ไหม
ติดไมค์หน่อยครับเสียงเบาวันนี้เราไม่ได้ติดไมค์มาเลยเนาะใช่มันค่อนข้างเฉพาะกิจ
ไม่ได้ติดไมค์มาเลยครับ
นะคะ
เพราะอย่างผมเองนี่ผมเพิ่งนั่งรถมาจากบัวเชษครับที่เดี๋ยวเดินไปเลยก็ได้เดี๋ยวเดินคุยไปเลยด้านหน้า
รถ รถจอดเต็มฟุตบาทครับใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ผมเพิ่งเพิ่งไป ทำข้อมูลที่บัวเชษมาลงรถมาเมื่อกี้ก็เลยมา เมื่อกี้ปลายปลายเนี่ยไม่มีการเก็บนะครับตอนนี้เห็นเขาไล่คนมามาเฝ้า แล้วมีการ ป้ายป้ายหน้าเลย หน้าสำนักงานเนี่ยหน้าสำนักงานชัดเจนเลยนะครับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยถ้า ถ้าคุณตอบคำถามคำถามไม่ได้ เมื่อกี้ไอ้จุดนี้ก็ยังไม่มี แต่เหมือนเขาไล่คนมาประจำแล้ว ไม่เหลือแล้วอ๋อ ยังไง
สรุปว่าเก็บเหมือนเดิม
เนี่ยต้อง
ใช่ค่ะ ยังมีบางพื้นที่บางจุดที่ยังเก็บอยู่ บางจุดที่ หยุดเก็บไปแล้ว
อันนี้ต้องแจ้งพี่น้องเราให้ทราบด้วยนะครับเราก็คือวันนี้เรามาสังเกตการณ์แล้วก็สอบถามนะครับซึ่งทางคนตอบเองก็มีสิทธิ์จะตอบหรือไม่ตอบนะครับเราไม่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 มีอำนาจใดๆตามเขาไม่ไม่มีอำนาจใดตามกฎหมายนะครับเราก็ไม่ไม่สามารถไปละเมิดสิทธิ์เขาด้วยนะครับวันนี้ได้มา เก็บการได้ถามข้อมูล
แพงเลย
อยู่ตรงไหน
มาถ่ายรูป เขาบ้าง เขามาเก็บงานเหมือนกันว่าไม่มีอะไร
แม่บอกว่าแม่จะคุยกับยาย
เอา พี่ครับพี่ มา
ตรวจดูสถานที่ก่อนเพราะว่ามัน มันไม่ใช่อำนาจหน้าที่เขาแต่ว่าเราจะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ใช่วันวันนี้ผมก็มาสังเกตการณ์นะครับได้
ครับได้สังเกตการณ์ไปก่อนว่าเดี๋ยวเราจะปรับปรุงเอาเพราะว่ามันเป็นปัญหาหลายปีแล้วเนาะ
อืม
ไม่ได้เพิ่งเป็นเป็นนานแล้ว
เพราะคนจริงแล้วยอดยอดปีนี้สูงมากครับยอด เพราะว่าอย่างอย่างน้อยเนี่ยมันมันมันใช้เป็นทางเดินเข้างานได้สะดวกเนี่ยแล้วเนี่ยต้องเดินลงถนนไป
ก็ ทุกคนก็ทราบเลยแต่ว่าก็ ทำทำไงอ่ะ
นะ ต้องดูผมว่าผมก็รอทางผู้ใหญ่ไปจัดการแหละครับ
เจ้าของพื้นที่เจ้าไม่เจ้าของพื้นที่ทางอบตเขาก็ต้องลงมาดูหรือเทศบาลก็ต้องลงมาดู
แจ้งตำรวจตำรวจก็ไม่มีอำนาจเลย
ใช่ไม่ ถามว่ากั้นทุกอย่างก็ยังแบก
นะครับอันนี้ก็มีการกั้นนะครับมีการกั้นไปแล้วโดนแหวกเข้ามา เออไปดูจุดที่ที่มาดูจุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้พี่มาด้วยกันกับ
ผมอยู่สารกลาง
ทางการปกครองงั้นไปดูด้วยกันเลยไหม
สารกลางไม่มีอะไรว่า
เมื่อกี้ก็เรื่องนะ เมื่อกี้นะครับก็เป็นที่จากสำนักงานจังหวัดนะครับเมื่อกี้ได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 ้คุยกันว่าวันนี้ก็ลงลงมาตรวจสอบเหมือนกันนะครับแล้วก็จะแจ้งหน่วยงานเกี่ยวข้องนะครับหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเราไปไปดูไปดูนั้น เดี๋ยวรอทางนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ นี่นะครับประชาสัมพันธ์นะครับต่อที่ศาลากลางนะครับจอดรถที่ศาลากลางมีที่จอดรถนะครับแล้วก็ท่านสามารถขึ้นรถรถรางนะครับของ น่าจะของ อำเภอเมืองนะครับสำนักงานอำเภอ แล้วก็มาลง อันนี้ อย่างที่พี่เขาเมื่อกี้เขาเขาเป็นอยู่ใน สำนักงานจังหวัดนะครับถามว่าแกเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการแกลงมาพื้นที่นี้ก็ไม่ใช่พื้นที่ของแกนะครับเราก็ต้องเอาเจ้าของที่ที่แท้จริงมาจัดการนะครับ วันนี้ไม่ วันนี้ตากล้องรีบหรือเปล่าครับวันนี้ต้องรีบ
อยากให้เดินตรวจที่ทุกส่วนเลยค่ะ ขนาดบ่ายสองจอดไว้คิดว่าไม่มีเก็บออกมาจากงานยังมาเก็บเลยค่ะ
เก็บทุกดอกนะครับ
เก็บตลอดครับ ทั้งที่สาธารณะขนาดคนในพื้นที่ยังต้องจ่ายครับ เอ่อมีใครที่อยู่บ้านแถวนี้แล้วแวกนี้แล้ว
โดนเก็บ
โดนเก็บตั้งตั้งโต๊ะเก็บหน้าบ้านเลยมีไหมคะ
อันนี้ครับ ครับ อันเนี้ยติดแนวยาวไปถึงนั้นเลยนะครับ
แต่ก็โดนแหวก
แต่ก็มีการแหวกออกเพื่อที่จะมาจอดที่ท่านเห็นมอไซค์ตรงเนี้ยครับหลังรถรางซึ่งมันมีเป็นเป็นที่เอ่อพัก พักพักลงรถเนี่ย เขาก็เอามาจอดแล้วเขาก็เก็บตรงนี้แหละนะครับท่านคิดดูว่าไม่ไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับ
เคย เคยเจอเก็บข้างๆประตูหนึ่งค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นที่มีเจ้าของไหม
อันนี้เราดูดู ชัดเจนครับ ชัดเจน นะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ชัดเจนนะครับใช่ไหมครับ อันนี้เขาก็เดินมาเก็บนะครับเมื่อกี้ตอนตอนช่วงแรกๆที่ที่พวกเรามาเนี่ยไม่เก็บนะครับแต่ตอนนี้เก็บ ครับวันนี้ก็ พวกเรามาในฐานะประชาชนคนหนึ่งครับก็ไม่ไม่ไม่มีอำนาจไปสั่งการใดๆไม่มีอำนาจไปไล่เขาให้ยกเลิกการทำเพราะเราเราก็ ไม่ไม่ไม่ละเมิดสิทธิกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้มีอำนาจในทางกฎหมายใดๆวันนี้ก็มาสังเกตการณ์นะครับมานำข้อมูลนำเสนอให้พี่น้องนะครับว่า ว่ามันมีการจัดการยังไงนะครับซึ่งตัวของเจ้าหน้าที่เองก็รับทราบนะครับซึ่งเราต้องเข้าใจว่าในในส่วนในส่วนงานในพื้นที่ราชการภายในจังหวัดของเราเนี่ยครับก็จะแต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีหน่วยงานราชการแต่ละหน่วยงานราชการดูแลไปกันไป นะครับอย่างเช่นฟุตบาทก็อีกหน่วยหนึ่งนะครับด้านในก็อีกหน่วยหนึ่งถนนก็อีกหน่วยหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ขับรถไปนอกเมือง คุยกับคุยไหนคุยกับตรงนั้นไม่ก่อนก่อนกลับไหมไม่คุย งั้นก็โอเคเลยงั้นคือไลฟ์จบเลยแต่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มีความคืบหน้ายังไงนะครับพวกเราก้าวไกลสุรินทร์ก็จะแจ้งผ่าน
อ่าแต่เมื่อกี้ อชไหนเขารับทราบแล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับ ที่รับทราบแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็มีเจ้าหน้าที่ ลงมาด้วยนะครับ จากจังหวัดนะครับ ก็รับรู้รับทราบแล้วก็วันนี้ก็ ท่านก็มาเก็บภาพด้วยนะครับ เพื่อที่จะแจ้งไปในหน่วยงานเกี่ยวข้องกำชับให้มีการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งนะครับเร็วๆนี้มันก็จะจบงานช้างแล้วนะครับ เราหวังว่าหากมีการแก้ปัญหาโดยเร็วนะครับ ปีหน้ามีการนำเสนอปัญหาพวกนี้เข้าไปนะครับ ก็จะได้รับการแก้ไขเพื่อพี่น้องบ้านเรานะครับ ได้รับการจัดการเพื่อพี่น้องบ้านเรา นะครับ ส่วนความคืบหน้าต่างๆนะครับ ปัญหาต่างๆนะครับ ท่านสามารถแจ้งเขาเข้ามาได้ ผ่านทางเพจพรรคก้าวไกลสุรินทร์ครับ ก็ แม้ว่าในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้สสในจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับ แต่เราก็ยังมีกลไกนะครับในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไกของคณะทำงานจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไกของผู้ช่วยสสนะครับ ของพรรคก้าวไกลในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไกของกรรมาธิการนะครับ ที่จะรับเรื่องผ่านที่สสไปที่เข้าไปที่รัฐสภานะครับ แล้วก็พรรคก้าวไกลจังหวัดสุรินทร์เองก็จะเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงนะครับ ให้พี่น้องในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ในการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ ส่วน ยังไงก็จะสื่อสารไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีประเด็นปัญหาอย่างไร มีข้อมูลเพิ่มเติมมาอย่างไรนะครับ เราก็จะสื่อสารผ่านหน้าเพจพรรคก้าวไกลสุรินทร์ครับวันนี้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอจบจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับครับ